แม่ไม่ปีแม่แม่ไม่ได้
เอาโห
นี่นะคะ มันอาจจะเป็นมุมแบบมืดๆนิดนึงอันนี้พี่แทนนะทุกคนเห็นไหม <laughs> อันนี้นะคะ เราสั่ง เค เอฟ ซี มา เราแอบแม่สั่งมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอากันนะ แต่ว่าเราต้องรอนะคะ จะดูกันว่าแม่จะแม่จะยังไงนะคะ
ต้องแอบมายืนรอนะคะ ก่อนที่เขาจะเข้ามาแล้วแม่เห็น
ใช่ ใช่นะคะ เดี๋ยวเรารอรอแก๊ปมาส่งค่ะทุกคน เราสั่งมา
อันนี้ได้มามาแล้วเนี่ย
พี่แทน พี่แทนเป็นคนคิดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอนะคะ รอได้แต่รอเท่านั้น ไปเดี๋ยวไปดูตอนมาแล้วก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ใช่ไหมวะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าบ้านนะคะ แล้วแม่อยู่ตรงนู่นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า
น่ากลัวมาก
<laughs> ว่าแม่จะทำไงนะทุกคน นี่มันมืดอะนี่นะคะ โอเค อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเอาตังค์แม่มานะคะ ขอตังค์แม่ และนี่นะคะก็คือ เค เอฟ ซี ที่เราแอบสั่งแม่มานะคะ อันนี้เราแบบว่ามันดึกๆแล้วเราก็หิวบ้างนิดนึงนะคะ
เออ
เราก็เลยสั่งมานะคะ
คนเรามีหิวบ้างเป็นธรรมดา
ใช่เราก็ต้องมีหิวบ้างอะไรบ้าง อันนี้เราก็จะสั่งเป็นไก่มานี่ค่ะ อันนี้เรากินกันสองคนนะ
ใช่
เราก็เลยสั่งแบบนิดเดียว
นิดเดียว
ใช่ แล้วก็สั่งเป็นมันบดกับทูน่าสลัดมาด้วย
ใช่
อันนี้แอบแม่กินค่ะ
มี น้ำจิ้มนะคะทุกคน
นี่แล้วก็มีซอสมาให้นะ เขามีซอสมาให้แล้ว เรามากินกันดีกว่า
แจกอาวุธ
นี่ ไม่หิวนะคะ ไม่หิวเท่าไหร่เลย ไม่หิว ไม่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 นี่นะฮะ อืม นี่ทาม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 
โอ้ ไก่ร้อนๆนะคะทุกคน
นี่นะคะ
มีอะไรบ้างอะมีไก่แล้วก็นักเก็ตนะคะทุกคน
ใช่ มีไก่กรอบแล้วก็หน้าแกะนะคะ เราจะมาดูอันนี้กันมากดีกว่า นี่ก็จะเป็นมันบดนะคะโหแบบแพ็คแน่นมากเขาโกหกกันด้วย
โกหกโกหก นี่เป็นทูน่าแสดงว่ามีสองตัวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีสองหน้า
อ๋อ ทูน่า อ๋อ
<laughs>
ฮ่ามาหานี่นะคะ อันนี้มันบดนะคะ แล้วก็มีทูน่าสลัด
ใช่
เรามากินกันดีกว่า มากินกันดีกว่า นี่นะคะ เราจะมาเริ่ม เราพิมพ์คนชอบกินน่องนะทุกคน นี่ เรามาลองเลยไหม เรามองพี่แทนเราเราจะมากินเลยนะ
อื้อหือ เหรอ
ร้อน ร้อน เขาบอกว่า ไก่เพิ่งสุก สุกแบบเพิ่งสุกเลยทุกคน
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปอีกอ่ะ ปีกไก่
ไว้ไกล แสดงว่าไก่ก็บินได้ดิ
อ่ะ เป็นยากไก่ไม่ใช่แบทแมน
ทำไมอ่ะไปแบบนี้ปี
แบทแมนมีปีกแบทแมนบินได้
ไปแบบนี้ได้ ก็คือตั้งแต่ประถมมา
อืม
ทุกคนเรากัดแบบนั้นไม่ได้นะเด็กอาจจะหลุดได้
อร่อย
เค เอฟ ซี นี่อร่อยที่แป้ง อร่อยเลย อ่ะก็ เขามีซอสมาด้วยทุกคน จุ๊บไป ซอสอะไรอ่ะซอสบาร์บีคิว
อืม อืม อืม
ลองจุ่มซอสอร่อยมาก
อืม
ใช่ไหม
อืม
กินซอสนะคะทุกคน
อันนี้เขามีซอสมาให้ด้วย
ปกติกินซอสอะไรกันเพราะเรากินซอสผสม
ใช่เราปกติจะกินผสมกัน อันนี้ทุกคนก็บอกกันได้นะคะว่าใครกินซอสอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้มันเรามีปัญหาแล้ว
ทำไมอ่ะ
แกะซอสไม่ออกอ่ะ
เช็ดมือก่อนดิ
อ๋อ ออกแล้ว นี่นะ
แกะง่าย
แกะง่ายๆ อันนี้คือแกะง่าย อร่อย ไก่อะไก่ เค เอฟ ซี จริงๆอะกินธรรมดามันก็อร่อยแล้วนะ
ๆใช่ เพื่อความแซ่บ
อาจจะ แกะยากอะ เราต้องมีความพยายามนะทุกคน
ในการกินวงเล็บ
ในการกิน เราต้องไม่ย่อท้อต่อการกิน
จุ่มซอสชุ่มฉ่ำ
ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บจะมากินกัน นี่ค่ะเรากินแบบ อืม
ให้กินแบบนั้นบ้างอะ หรือว่าแค่เราคงต้องขอลอง
อืม อืม
แป้งกรอบมาก
มันก็ฉ่ำมาก
พอขึ้นมาร้อนเลยค่ะทุกคน
อืม อืม นี่แหละสิ่งที่อร่อยที่สุดใน เค เอฟ ซี คือน่องไก่
จริง ไม่จริงมันเป็นกระดูกอ่อนที่ที่ติดอยู่ตามคอบวกซอส ไป อือฮึ
เราบอกว่าอร่อย
กินแต่ผู้ดี
อืม
ดูไม่ออกเลยว่าหิว
ไม่หิวทุกคน
นี่คือสิ่งที่อร่อยค่ะ คือแป้ง
ดี นี่นี่ค่ะ มาเกิดไก่ ก็ดีแล้วก็นอกจากนักเก็ตกับไก่ก็มีเป็น นี้มันบดนะคะ นี่ ร้อนๆเหมือนกันนะคะร้อนร้อนเลยอ่ะ นี่นะคะ อืม ร้อน ร้อนมาก แต่อร่อย
ยังลองสลัดอ่ะ
อืม คุณน่าสลัดนะคะสลัดปลาสองตัว เล่นไปแล้ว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 
แย่งอ่ะ ชิม เฮ้ย
ไม่เป็นไรเราใช้เราใช้นี้ไปเลย
ไง
อืม ร้อน
คุณน้าสลัดกินเป็นเด็ก
คุณหน้าแบบคุณหน้าเต็มเต็ม ดีมากทุกคน คือแบบ
คุ้มมากค่ะเทปนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เราซื้อมาสองร้อยสองร้อยสิบเก้าบาท
เอาโห เอาโห เดี๋ยวนะ ขอตังค์ไปทำอะไรนะเมื่อกี้
เออ
เออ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 
เออ เออ นี่มา
แหม ไม่ไม่ไม่แม่แต่งตัวไม่สุภาพนะ
ไอ้อะทุกคน ว้า
ป๊า
เราไปไหมเราเรามีแม่กันนะ
ถ้าเราเราเราไว้มาแกพอไหมคนที่แย่
งั้นเรางั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปแบ่งแม่นะทุกคน เพราะว่าเราต้องให้สินบนแม่เป็นเพราะแม่คนจ่าย สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะ แล้วก็มี PIMMII แฟนเพจนะคะใน Facebook แล้วก็ TikTok ME PIMMII สี่สองแปดเก้าด้วยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย